สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มา ดูผักบุ้งยอดสวยๆกันนะครับ ครับสำหรับอาชีพปลูกผักบุ้งนั้นก็อย่างที่เคยพูดไปหลายครั้งนะครับว่า เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่เราสามารถ รู้ต้นทุนและผลกำไรได้ภายในวันต่อวันนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ครับผมเองก็ คลุกคลีอยู่กับผักบุ้งมาก็นานพอสมควรนะครับ ก็เริ่มต้นจาก ผมเองก็ไม่ชอบไปทำงานรายวันอะไรนะครับ สมัยก่อนนั้นลำบากมากนะครับ ผมเองเคยก่อสร้างนะครับ เคยไปก่อสร้างวันละ100กว่าบาท200เองไปกับเจ๊นะครับ สมัยแรกๆเลยนะครับ สมัยนั้นรถมอเตอร์ไซค์ยังไม่มี ผมจำได้ว่าเคยขี่จักรยานไปก่อสร้างกับเจ๊นะครับ สมัยที่เราเริ่มสร้างครอบครัวกันใหม่ ๆนะครับ ครับก็ เช้า7 โมงเสร็จๆเราก็จะต้องเตรียมตัว ไปแล้วนะครับ เตรียมกินข้าวเตรียม ใส่ชุด ไปทำงานนะครับ และเที่ยงก็ถึงจะได้กิน แล้วก็จะมีเวลาหยุดพักประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ แต่จริงๆแล้วก็แทบจะไม่ได้พักหรอกครับฝ่าจะ เตรียมตัวกินข้าวและกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ จบไปที่1 ชั่วโมงโดยที่อาจจะยังไม่ได้นอนพักนะครับ ครับและบางวันก็ร้อนนะครับ ร้อนมาก บางวันก็หนาวแล้วก็หนาวมากนะครับ ซึ่งผมมองดูแล้วนะครับ ไม่เป็นอิสระ ผมเองเคยจริง ๆนะครับ เคยรับจ้างเคยลำบากสองคนกับเจ๊สมัยก่อนอาชีพอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ ครับประกอบกับ แถวบ้านผมเขาทำผักบุ้งกันเยอะนะครับทำผักบุ้งกันเยอะ ซึ่งผมก็มองเห็นว่าเขามีรายได้กันทุกวันนะครับ แต่สมัยนั้นยังไม่มากนักนะครับ แต่ ผมเองก็ให้ความสนใจนะครับ ก็เลย หยุด งานก่อสร้าง สองคนกับเจ๊ก็ไปรับจ้างตัดผักบุ้งกัน ครับ ก็ได้ตังค์วันละ300 500สองคนนะครับ300 500หรือ500-600นะครับ ก็ จะต้องลงมือตั้งแต่ตี 3ตี 4นะครับ สมัยนั้นไม่ได้ลงเที่ยงคืนตี 3ตี 4พอจะเสร็จก็เกือบเกือบเที่ยงนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่ ผมมองดูว่าเราไม่ต้องทำงานทุกวัน แต่เราก็สังเกตเห็นนะครับว่า งานผักบุ้งนั้นนะครับ สังเกตเห็นคนที่เขาเป็นเจ้าของ หรือเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับ ว่า เขาเองเขาก็ออกตัดด้วยมัดด้วย เขาก็มีรายได้เหมือนกับเราอยู่แล้ว แต่เขาทำเยอะนะครับ เขาก็จะมีคนงานรวมทั้งผมกับเจ๊ด้วยนะครับ ก็เขาก็จะได้ผลกำไรจากการปลูกผักบุ้ง ก็หมายถึงว่าหักส่วนหนึ่งให้เป็นค่าคนงาน และเขาก็ยังมีผลกำไร นะครับ ครับผมเองก็จึง มาคิดกับเจ๊ว่าเราก็มีที่ดินนะครับ มีที่ดินในการทำกินพอสมควรนะครับ ผมเองก็เลย ตัดสินใจนะครับ หันมาปลูกผักบุ้งบ้าง เพราะว่ามีความรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องผักบุ้งนะครับ เพราะว่าผมเองกับเจ๊สองคน ออกรับจ้างอยู่นานพอสมควรนะครับ ครับก็ ฝึกฝนนะครับ เรียนรู้จากการทำงานจาก คนที่เขาปลูกผักบุ้งก่อนนะครับ ก็เมื่อสมัย 20 กว่าปีก่อน นะครับ สมัยนั้นยังไม่มีผักบุ้งเยอะเหมือนกับสมัยนี้นะครับ ครับผมเองก็เลย เข้ามาทำ ลองมาปลูกผักบุ้งดูครับ ก็ ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่เราปลูกไปแล้วสามารถรู้ผลกำไร นะครับ รู้ผลกำไรและต้นทุนได้ภายในวันต่อวันนะครับ ครับผมเองก็ทำเรื่อยมานะครับ ก็คงจะเป็นเพราะว่าผมเองนั้นไม่ได้เรียนหนังสืออะไรนะครับ หนังสือไม่แทบจะไม่ได้เรียนเรียนแค่ป.4 เจ๊ก็เรียนแค่ป.6 นะครับ ชีวิตแต่ก่อนนี้ลำบากมาก ก็เลยตัดสินใจยึดอาชีพนี้ ซึ่งเป็นทำควบคู่กับการทำนาแล้วก็เลี้ยงกุ้งมานะครับ ความจริงผมทำนากับเลี้ยงกุ้งมาก่อนนะครับ แล้วก็หันมาทำผักบุ้งนั้นที่หลังทำผักบุ้งมาได้ประมาณ 20 ปีครับ ครับก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ผมเองนั้น คิดว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อย แต่เรามีรายได้ทุกวันนะครับ ครับก็ปากท้องเรากินทุกวันนะครับ แต่ ดีตรงที่ว่าเรารู้ต้นทุนและผลกำไรได้
ชอยให้ลึกๆเข้าไปหน่อย เดี๋ยวไม่หมด ชอยดึงตรงโคนอีกหน่อยไม่ได้อะ ดึงเชือกโคนหน่อย ไม่ค่อยแน่น เออ ดึงหน่อย
ช่วยเลยฝุ่นในบ้านฝุ่นในรถหายหมดดีไซน์สวยขนาดกระทัดรัดยกดูดที่สูงที่ต่ำสบายไม่เปลืองแรงรับประกันนาน1ปีเต็มช็อปมาเนียจัดให้ราคาพิเศษปกติราคา 1,290 บาทเหลือเพียง 690 บาทโทร 02 114 3990 ค่าจัดส่งและประกันสินค้า
ตอนวันเนี่ยที่เขาออกมา
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆ นะคะ